Hello นิยายยูริ เขียนโดย Writer arti.s เน้นใจฟู Feel Good ก่อนฟังนิยายเสียง อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ฟ้าพ่ายฝนตอนที่สิบเจ็ด โง่เง่านัก
โห แก้มตอบโทรมมาก กินข้าวบ้างไหมเนี่ย ลมหนาวบีบแก้มสายฝนพลิกไปพลิกมาจนยู่ยี่ พลางบ่นในใจว่าม่านหมอกทำเกินไปหรือเปล่า ที่ให้สายฝนแบกโรงแรมที่ใกล้เจ๊งด้วยตัวคนเดียวเช่นนี้ เราว่าพี่สาวลมหนาวสวยจะตาย ไม่เห็นโทรมเลยค่ะ ดาวเหนือนักร้องเสียงหลัก เพื่อนร่วมวงของลมหนาว อดไม่ได้จึงต้องส่งเสียงค้านออกมา สายเลือดของตระกูลนี้เข้มข้นจริงเลย สวยทั้งพี่ทั้งน้อง คนพี่สวยคมแกร่ง คนน้องสวยน่ารัก น่าทะนุถนอม ปากหวานจังเลยค่ะน้องดาวเหนือ เมื่อสายฝนได้ยินคำชมจากดาวเหนือ รอยยิ้มจึงปรากฏ ดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความชอบใจ ดาวเหนือตาถั่วนะสิ นี่ดูเลยใต้ตาก็โหลอย่างกับหมีแพนด้า กระนั้นลมหนาวยังคงไม่เลิกจับผิด ราวกับว่าร่องรอยของความเหนื่อยล้ามันคือเรื่องใหญ่โตที่ปล่อยผ่านไม่ได้ แต่น้องคนเล็กสุดท้องอย่างเธอคงทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่าการเป็นห่วง ไหนว่าจะมารีวิวขนมให้พี่ไงยายหนู มานั่งจับผิดความทรุดโทรมบนใบหน้าของพี่อยู่ได้ ถ้ามันขัดใจนักก็ซื้อคอร์สทรีทเมนต์หน้าให้พี่ไปเลยดิ เป็นศิลปินสาวรวยโคตรแล้วนี่ อะไรตัวเองก็มีเงินเหอะ อย่ามาปล้นน้องสิ ดาวเหนืออมยิ้มให้กับความน่ารักของสองพี่น้อง ปกติเวลาอยู่หลังเวที ลมหนาวมักจะหยิบยกเรื่องของสายฝนขึ้นมาเล่าอยู่ตลอด ยิ่งเวลาเปิดขวดน้ำไม่ได้แล้วนะ ลมหนาวจะทำหน้ามูทู่ แล้วบ่นงึมงำว่าอยากให้พี่ฝนอยู่ตรงนี้จัง พอได้มาเห็นกับตา จึงรู้ว่าพี่น้องคู่นี้รักใคร่กลมเกลียวกันขนาดไหน น้องดาวเหนือขยับเข้าใกล้ลมหนาวอีกนิดนะคะ แบบนี้เหรอคะพี่สายฝน ใช่จ้า เดี๋ยวทำท่าทานขนมแบบอร่อยๆด้วยนะ สายฝนกลายมาเป็นตากล้องจำเป็นให้กับศิลปินสาว เพื่อใช้ความโด่งดังของน้อง แลกกับการโพสต์ภาพขนมในคาเฟ่กระตุ้นยอดขายให้กับโรงแรม อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าสายฝนเห็นแก่ตัวฉวยโอกาสนะ ลมหนาวนั่นแหละที่คะยั้นคะยอจะมาให้ได้ น้องเอาแต่อ้างว่าอยากช่วยพี่สาว เห็นพี่สาวเหนื่อย แต่ตัวเองมีความสุขสุดๆ กับการได้ทำตามความฝันของตัวเอง มันไม่ถูกต้อง สายฝนเสียสละเพื่อเธอเองตั้งมากมาย ลมหนาวแค่ใช้พื้นที่ของตัวเอง โพสต์ลงโซเชียลไม่กี่รูป เรื่องแค่นี้จิ๊บจ๊อยมาก ดาวเหนือชิมนี่ ลมหนาวป้อนช็อกโกแลตลาวาให้เพื่อนร่วมวงชิม โดยไม่ทันได้ระวัง อุ๊ย เลอะเลย เราเช็ดให้นะ กระดาษแผ่นบางถูกบรรจงซับมุมปากของดาวเหนืออย่างแผ่วเบา โอ้ ภาพสองสาวที่กำลังเป็นคู่จิ้นช็อตนี้ หากลมหนาวโพสต์ลง มีหวังแฮชแท็กลมหนาวดาวเหนือกลับมาขึ้นเทรนด์เพราะแฟนคลับช่วยปั่นกระแสแน่ๆ ขนาดพี่สาวอย่างเธอยังอดยิ้มให้กับเคมีที่เข้ากันเข้ากันไม่ได้เลย น้องลมหนาวขอลายเซ็นหน่อยสิคะ เสียงหวานช่างคุ้นหู เรียกให้ลมหนาวละจากการเช็ครูปบนหน้าจอสมาร์ทโฟน เธอเงยหน้าขึ้นมองด้วยความงุนงง ไม่ได้เตรียมใจไว้เลยว่า จู่ๆ คนที่หายหน้าหายตาไปกว่าสิบปี จะมาปรากฏตัวตรงหน้า ไงเจ้าจิ๋ว พี่พรีม พี่พรีมคิดถึงลมหนาวจังเลย พรีมฉีกยิ้มหวานปนเอ็นดูใบหน้าเหรอหรา เธอเดินเข้าไปกอดเจ้าลมหนาวเด็กตัวจิ๋ว ที่นึกย้อนกลับไปสิบปีก่อน เด็กสาวคนนี้เคยตัวเล็กนิดเดียว แต่ซนที่สุดในบรรดา ยิ่งอยู่กับสายฝนยิ่งซนมาก ตอนนี้ได้กลายเป็นสาวสะพรั่ง เรือนผมสีบลอนด์ ดวงตากรีดอายไลเนอร์คมเฉียบ และรอยยิ้มสดใส แถมยังเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการบันเทิง พรีมรู้สึกดีใจที่ได้เห็นน้องสาวคนนี้เติบโตขึ้นอย่างดี และประสบความสำเร็จในสิ่งที่เลือก เอ่อ เรากอดกันได้เหรอคะ ลมหนาวแสดงอาการทำหน้าตาตื่น เพราะไม่แน่ใจว่าตัวเองสามารถส่งกระแสความคิดถึงไปยังพรีมได้หรือไม่ ก็เพราะพี่สาวตัวดีของเธอ ฮ่า จะกอดก็กอดไปเหอะ ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่สักหน่อย หลังจากที่สายฝนพูดจบ ลมหนาวก็ฉีกยิ้มแป้น กอดพรีมตอบอย่างเต็มแรง ลมหนาวรู้สึกดีใจที่ในที่สุดกำแพงแห่งความโกรธเคืองก็ถูกทลายลง ลมหนาวคิดถึงความใจดีของพรีม คิดถึงรอยยิ้ม คิดถึงเสียงหัวเราะ คิดถึงทุกๆอย่าง พรีมเปรียบเสมือนพี่สาวคนหนึ่งของเธอ พี่สาวที่คอยดูแล คอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอ แต่แล้วก็เกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ระหว่างสายฝนกับพรีม ลมหนาวก็เลยโดนลูกหลงถูกตัดขาดไปด้วย วันนี้จึงเป็นวันที่ดีที่สุดเลย เพราะลมหนาวได้พี่สาวอีกคนขึ้นมาแล้ว เฮ้อ มนุษย์สองคนนี้เนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะ ปล่อยให้งานมันทับร่างจนโทรมขนาดนี้ได้ไงก็ไม่รู้ กินเข้าไปเลยนะคะพี่พรีม เนี่ยของอร่อยทั้งนั้น พี่สายฝนด้วย ลมหนาวตักขนมป้อนพรีมที ป้อนสายฝนที โดยมีริมฝีปากเล็กเรียว ไม่ยอมหยุดบ่นจนกว่าจะพอใจ วันนี้คล้ายกับเป็นวันรวมตัวเพื่อถักทอความสัมพันธ์ที่เคยหลุดลุ่ยให้กลับมาเหนียวแน่น แต่มีอีกหนึ่งคนที่รู้สึกเหมือนกำลังจะหลุดจากวงโคจร อิงฟ้ามองเจ้าหมาที่กำลังเพลิดเพลินกับการทานขนม เธอกำถุงเบเกิลในมือจนแน่น แล้วถอยออกมาด้วยความไม่สบายใจ ความกังวลตีรื้นขึ้นมาในความรู้สึก อิงฟ้ากำลังกลัวว่าความพิเศษที่เคยได้รับจะถูกคนเก่าเขาทวงคืน หากเป็นอย่างนั้น เธอคงทำอะไรไม่ได้หรอก ปลอกคอที่สลักชื่อเจ้าของ ยังไม่ได้เอาไปสวมไว้เลยนี่ สายฝนยังคงมีอิสระที่จะเลือกคอเคลียร์คนที่เหมาะสมตรงกับใจมากกว่า กลัวเหลือเกิน กลัวว่าความรู้สึกดีๆที่สะสมมาตลอดทางจะถูกเททิ้ง คุณอิงฟ้ามาทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย อิงฟ้าไม่รู้ตัวเลยว่ามาหยุดอยู่ตรงที่ม้านั่งตรงสวนขนาดเล็กบริเวณหน้าโรงแรมได้อย่างไร อ้าว คุณจา นั่งคนเดียวเหงาแย่เลยนะคะ สาวตัวสูง ยิ้มตาหยี พร้อมกับทรุดตัวลงมานั่งเป็นเพื่อน ผมยาวสลวยปลิวไสวตามแรงลม พร้อมข้าวของพะรุงพะรังที่หอบมาด้วย เอ่อ ทานเบเกิลด้วยกันไหมคะ อิงฟ้ารีบหยิบเบเกิลแซลมอนครีมชีสเจ้าดังที่ซื้อเผื่อสายฝนออกมา แต่เวลานี้สายฝนคงไม่ต้องการมันแล้วล่ะ อิงฟ้าจึงตัดสินใจแบ่งให้จารวี โห เจ้านี้รอนานมากเลยนะคะ จาเคยอยากกินด้วย แต่เห็นแถวรอคิวแล้วแบบท้อมาก คุณอิงฟ้าแบ่งให้จาแบบนี้ จาจะกินให้เกลี้ยงเลยค่ะ จารวีรับเบเกิลแสนอร่อยมากัดเต็มคำ พลางลอบสังเกตอาการคนซึมไปด้วย ดวงตาน่ามองที่เคยวับวาวครานี้ช่างหมองหม่น ไม่รู้ว่าเพื่อนตัวดีของเธอมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหน แต่เดาว่าอาจจะเกี่ยวข้องมากเลยแหละ เดาจากการที่สายฝนไม่ได้ปรากฏตัวอยู่ตรงนี้ แล้วสายฝนมันไปไหนล่ะคะเนี่ย จาเอาเอกสารของบาร์มาให้มันเซ็นด้วยนะ อ๋อ อยู่ด้านในนะคะ เอ๊ะ แล้วทำไมมันปล่อยให้คุณอิงฟ้านั่งกินเบเกิลคนเดียวได้ล่ะเนี่ย ใช้ไม่ได้เลยนะเพื่อนจาน่ะ ประโยคไร้ความในแฝง หากฟังผ่านๆคงไม่เป็นไร แต่พออิงฟ้าได้ยินในเวลาที่ใจตกหลุมอากาศลอยเคว้ง มันเลยกลายเป็นว่ายิ่งตอกย้ำความโดดเดี่ยวที่โดนทิ้งไว้ คุณจาไปกินต่อด้านในได้เลยนะคะ เข้าไปก็เจอเพื่อนคุณเลยค่ะ ลมหนาวก็อยู่ด้วย อ้าว แล้วคุณอิงฟ้าจะไปไหนคะ เดี๋ยวสิคะคุณอิงฟ้า สาวร่างบางเดินหนีออกมา โดยไม่สนเสียงเรียกตามหลัง นาทีนี้เธอโหยหาความสงบ และต้องการหลีกหนีจากเสียงรบกวน เธอต้องการอยู่กับตัวเอง เก็บกดความรู้สึกที่โหมกระหน่ำภายในใจ บางที สายฝนคงไม่รู้ตัว ว่ากำลังกลายเป็นตัวการที่ชักนำจิตใจจนรู้สึกไม่ปกติ และเพราะสายฝนมีคนเดียวในโลก อิงฟ้าจึงหลงระเริงไปกับความพิเศษที่สายฝนเอาแต่ป้อนให้ และเพราะสายฝนมีคนเดียวในโลกอีกนั่นแหละ อิงฟ้าจึงเศร้าเมื่อรู้ว่าสายฝนแบ่งความพิเศษนี้ให้คนอื่นได้รับไม่ต่างกัน หรือแท้จริงแล้วที่ผ่านมาคือการหยอกเล่นแก้เหงา แต่เธอดันคิดไปเองว่าสิ่งนี้คือใช่ อิงฟ้าไม่รู้เลยว่าเธอควรระงับความฟุ้งซ่านที่ตรงไหน เธอกำลังกลัว ว่าสายฝนจะไม่ต้องการปลอกคอที่สลักชื่อเจ้าของว่าอิงฟ้าอีกต่อไป ไอ้จาแกนี่มั่วมากนะ สายฝนเอ่ยขึ้น น้ำเสียงของเธอแฝงไปด้วยความกังวล เมื่อไม่เจอคุณคนสวยตามที่จารวีบอก เมื่อเย็นฉันยังเห็นอยู่ตรงนี้แหละ ฮ่า ไปไหนของเขานะ วันนี้ฉันเห็นหน้าคุณอิงฟ้าแค่ตอนเช้าแค่นั้นเองอะ แล้วก็โดนลมหนาวลากไปกินขนม สายฝนกวาดสายตามองไปรอบๆ ม้านั่งว่างเปล่า ไร้เงาของอิงฟ้า ใต้ร่มไม้นี้เงียบสงบ ได้ยินเพียงเสียงนกร้องประสานกันก่อนถึงเวลาเข้านอน สายลมพัดโชยมาแผ่วเบา พาเอาใบไม้ร่วงหล่นลงมาบนพื้นหญ้า สาวร่างสูง หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมากดโทรหาอิงฟ้า แต่ไม่มีสัญญาณตอบรับ สมควร สมควรอะไร โง่มากนะถ้าแกบอกว่าไม่รู้จริงๆอะ แล้วจะด่าเพื่อ แล้วไม่รู้อะไรวะ เอิม โง่จริงด้วย จาวีอยากจะเขกหัวให้กับความโง่เง่าหลุดออกจากส่วนกลางของกะโหลกศีรษะสายฝนจริงๆเลย คนคุยปัจจุบันเห็นแกอยู่กับแฟนเก่า เขาคงอยากเห็นหน้าแกหรอกไอ้ควาย ไม่ใช่แฟนเก่ายังไม่เคยคบอย่ามั่วดิจ้า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแกกับพี่พีมเคยมีซัมติง สายฝน แกให้อภัยพี่พีมได้ ไม่โกรธพี่เขาแล้ว มันก็เป็นเรื่องดีนะ แต่แกควรจะชัดเจน ไม่ใช่ยอมให้พี่พีมกอด ให้พี่พีมอ้อน แต่ปกติ เอ๊ะ หรืออันที่จริงแกชอบวะ ชอบบ้าอะไรอ่ะ ฉันบ่นฉันด่าตลอดแกไม่เห็นไง ไอ้เรียกที่รักที่รักที่รักนี่ก็ด้วย ฉันเคยสั่งห้ามต่อหน้าอิงฟ้าเลยเหอะ ยอมที่ไหนล่ะแม่คนนั้นน่ะ แข็งให้จริงสิหัวใจอ่ะ แกรู้ป่ะ พอพี่พีมรู้วิธีจะทำให้แกยอม แกเลยพลาดให้พี่พีมปั่นประสาทอยู่เรื่อย จารวีพูดถูก เพราะพรีมรู้จุดอ่อน พรีมเลยไม่กลัวที่จะทำอะไรต่อมีอะไรตามใจตัวเอง เคยคลุกคลีอยู่ด้วยกันมานาน จนรู้ใจไปเสียหมด ขยับนิดหน่อย หรือคิดอะไรอยู่ พรีมรู้ทันทั้งนั้น สายฝนเชื่อว่าพรีมรู้ว่าใจเธอไม่หลงเหลืออยู่กับพรีมอีกแล้ว แต่กล้าดื้อดึง เพราะคิดว่าสักวันคนอย่างสายฝนต้องยอมอ่อนให้ ถ้าแกไม่อยากเสียคุณอิงฟ้าไป แกก็ช่วยสร้างความมั่นใจให้คุณคนสวยของแกหน่อยเหอะ ป่านนี้คิดมากจนไม่อยากคบกับแกแล้วมั้ง ดูแล้วนะ คุณอิงฟ้าไม่อยากมาพัวพันกับความสัมพันธ์ toxic นักหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สอนหรือด่านะ สายฝนหันมองจารวีด้วยตาขวาง ด่าจ้า สมองแกไม่สามารถประมวลผลคำพูดดีๆได้ ต้องด่าให้คิดได้เท่านั้นแหละ จารวีละเหนื่อยใจกับเพื่อนตัวเองจริงเลย ฉลาดทุกเรื่อง ยกเว้นความรัก เอ้าฝนตกแล้วแกเข้าไปข้างในก่อน สายฝนเม็ดใหญ่ โปรยลงมาจากฟากฟ้า ยังไม่มีปี่มีขลุ่ย ราวกับจงใจแกล้ง ถนนสายหลักหน้าโรงแรมถูกน้ำขังเพียงไม่กี่นาที สาวร่างสูงยืนรอให้ฝนหยุดอย่างใจจดใจจ่อ เธออยากตามหาอิงฟ้าให้เจอ อยากนั่งอยู่ตรงหน้าคุณเขา แล้วบอกเล่าถึงความรู้สึกในใจ ความรู้สึกที่ว่า มั่นคง จริงใจ และมีให้อิงฟ้าผู้เดียว อยากย้ำว่าไม่เคยหวั่นไหว และไม่เคยแปรเปลี่ยนไปให้ใคร เฮ้อ สายฝนชะล้างทุกสิ่งบนพื้นดิน แต่ไม่สามารถชะล้างความวุ่นวายในใจได้เลย ครืดครืด เรารู้สึกไม่สบาย เลยกลับบ้านก่อน โทษทีนะ สายฝนมองดูข้อความบนหน้าจอสมาร์ทโฟน และพ่นลมหายใจด้วยความโล่งอก อย่างน้อย เธอก็รู้แล้วว่าจะไปตามหาหัวใจได้จากที่ไหน